โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์โดยผมเจตคลึงลูกหนังครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้เวลาบ่ายโมงตรงนะครับบิ๊กแมตช์ก็จะเลือกเอาเกมคู่ที่ใหญ่ที่สุดในแต่ละค่ำคืนมาวิเคราะห์วิจารณ์ตามสไตล์คลึงลูกหนังดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญที่สุดฝากทุกๆช่องทางในการติดตามด้วยนะครับโดยเฉพาะใน YouTube กำลังจะเข้าสู่ 50,000 sub แล้วนะครับขอบคุณโฮมสบายสเตย์ครับรีสอร์ทสุดชิลบนเส้นวังน้ำเขียวอยู่ห่างจากกรุงเทพ 230 กิโลเมตรขับรถราวๆ3ชั่วโมงเศษมีราคาพิเศษกับแฟนคลึงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจและเบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้นะครับตอนนี้อากาศดีมากๆหนาวสุดๆนะครับไปเที่ยวกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับแน่นอนบิ๊กแมตช์ต้องไปที่เวลา ตี 3:30 ลาลิก้าสเปนนะครับแอตเลติกบิลเบาจะเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงเรอัลมาดริดบิลเบาเนี่ยมีอยู่ 24 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 9 แพ้ไป 4 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเบติส 3-2 ครับตัวหลักๆมีอูไนเวนเซดอร์นะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งแนวรุกอีเกมูเนอินอินยากิวิลเลียมส์ที่ยิง 2 ประตูในเกมล่าสุดและรวมไปถึงราอูกาเซียนะครับฝั่งของเรอัลมาดริดนำเป็นจ่าฝูงมี 43 แต้มจากการชนะ 13 เสมอ 4 แพ้ 1 แต่ว่าเกมล่าสุดถือว่าสะดุดนะครับทำได้แค่เปิดบ้านเสมอคาดิสมา 0-0 ครับมีตัวเจ็บอย่างดานิเอลคาบาคาวนะครับพวกติดโควิดก็พวกมาเซโลลูก้าโมริชโรดิโกมาโกอาเซนซิโอพวกนี้ยังลงไม่ได้นะครับแต่ว่าขุมกำลังที่เหลือพร้อมลงเล่นนะครับเกมรับดาวิดอาลาบ้าตรงกลางโทนี่โครสกาเซมิโลนะครับแนวรุกก็นำโดยวินิซิอุส จูเนียร์รวมไปถึงคาริมเบนเซม่าฤดูกาลที่แล้วเจอกันมาดริดเอาชนะไปกลับด้วยสกอร์ 1-0 นะครับเรอัลมาดริดเองชนะมา 10 นัดติดต่อกันในทุกรายการมาสะดุดในเกมล่าสุดในขณะที่แอดบินเบาก่อนหน้านี้ไม่ชนะในลีกมา 8 เกมติดนะครับเพิ่งจะมาชนะเบติสในเกมล่าสุดก็น่าจะเรียกความมั่นใจนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้มาดริดบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อย คือผมมองว่ามาดริดอาจจะมีสะดุดเกมที่แล้วแต่ว่าตัวผู้เล่นน่ะโดยเกรดบอลยังข่มแอดบินเบาพอสมควรนะครับแอดบินเบาเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ผู้เล่นในแคว้นของเขาอยู่แล้วนะครับผมดูแล้วทีเด็ดทีขาดยังเป็นของเรอัลมาดริดนะครับเกมอาจจะดูบดๆยื้อๆกันไปครับแต่ว่าสุดท้ายมาดริดทีเด็ดมากกว่าครับเกมแบบนี้วัดใจเรอัลมาดริดดีกว่านะครับผมมองว่าเต็มที่แย่สุดคือเสมอครับอาจจะเจ็บตัวเล็กน้อยแต่ว่ามุมถึงบุกชนะมีสูงมากนะครับเพราะว่าบินเบาก็เป็นทีมที่ไม่ได้มาตั้งรับอยู่แล้วครับดังนั้นแลกกันทีต่อทีมาดริดอาวุธหนักเยอะกว่านะครับดังนั้นให้เชียร์เรอัลมาดริดคืนนี้มีโอกาสบุกชนะได้นะครับให้เชียร์ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย